ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha อีกหนึ่งไฮไลท์เพื่อแฟนความเร็ว และเป็นการตอกย้ำ Racing DNA ของค่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha คือกิจกรรมสุด Exclusive ที่ Yamaha GP Pavilion โดมติดแอร์ขนาดยักษ์ ที่จัดขึ้นโดยบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ในช่วงการแข่งขันไทย GP 2025 ที่สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งในครั้งนี้ไทย Yamaha จัดเต็มเพื่อแฟนมอเตอร์สปอร์ตเหมือนเช่นเคย โดยเฉพาะการอวดโฉม Yamaha YZF R9 หรือ R9 รถซูเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่กับลวดลายทีมแข่งระดับ โมโตจีพี รวมไปถึงยังมี YZF R1 รถ Production Bike ที่ตกแต่งภายใต้ลวดลายของ Monster Energy Yamaha MotoGP และ Prima Pramac Yamaha นอกจากนี้ยังจัดโซน Yamaha Thailand Racing Team พบกับรถแข่งตัวแรงจากสนามแข่ง ทั้ง Yamaha R3 Blue Crew และ Yamaha YZF R6 รถแข่งจากรายการ World Super Sport 2024 ที่ผ่านการขับขี่โดยนักบิดไทยมาแล้ว ส่วนไฮไลท์ที่ทำให้โดมขนาดยักษ์ดูเล็กลงไปถนัดตา คือการได้ต้อนรับ 4 นักบิด โมโตจีพี นำโดยแชมป์โลก 1 สมัย ฟาบิโอ กวาตาราโร นักบิดชาวฝรั่งเศส เจ้าของรถแข่งหมายเลข 20 พร้อมคู่หูชาวสเปน อเล็กซ์ รินส์ เจ้าของรถแข่งหมายเลข 42 รวมถึงยังมีแจ็ค มิลเลอร์ นักแข่งออสเตรเลียหมายเลข 43 จากทีมพรีมาพรามักที่มาพร้อมกับ teammate มิเกล โอริเวล่า นักแข่งชาวโปรตุเกส ขณะเดียวกัน ยามาฮ่ายังเปิดตัว 2 นักแข่งดาวรุ่งจากโมโต2นำโดยโทนี่ อับโบลิโน นักบิดชาวอิตาเลียน และอีซานเกลวาร่า ดาวรุ่งจากสเปน จากสังกัดบูคลูพรามักยามาฮ่าโมโต2อีกด้วย ซึ่งกิจกรรมสุด Exclusive ในครั้งนี้ ถือเป็นการตอกย้ำ Racing DNA จากทั้งรถแข่งและนักแข่งระดับโลก ที่ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆ ความเร็วชาวไทย และแฟนคลับยามาฮ่าอย่างอบอุ่น